สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการทำธุรกิจ นั่นก็คือการสร้าง Brand Positioning หรือจุดยืนของแบรนด์ที่จะทำให้เราเข้าไปนั่งในใจลูกค้าได้จริง ๆ แล้วก็เติบโตไปได้อย่างยั่งยืนเอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ อยากให้ลองถามตัวเองดูสักนิดนะครับว่าแบรนด์ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนในใจของลูกค้า ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่านี่แหละคือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลยของการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง ไอ้คำว่า Brand Positioning หรือการวางตำแหน่งแบรนด์เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคทางการตลาดนะ แต่มันคือแกนหลักเลย เป็นเหมือนรากฐานที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในธุรกิจเราเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้า วิธีที่เราสื่อสารออกไป ไปจนถึงความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์ของเราจริง ๆ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันที่สเต็ปแรกเลย สเต็ปที่ 1 ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการเลือกครับ เราต้องตัดสินใจเลือกอย่างมีกลยุทธ์ คือมันมีกับดักอย่างหนึ่งที่หลายแบรนด์ตกลงไปบ่อยๆนะครับ นั่นคือการพยายามจะเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน จะขายของให้คนทั้งโลกเลย แต่สุดท้ายแล้วผลที่ได้ก็คือ ไม่มีใครจำเราได้เลย กลับกันเลยนะครับ ถ้าเรากล้าที่จะเลือก เลือกที่จะเป็นอะไรที่มันพิเศษมากๆสำหรับคนแค่บางกลุ่ม แบรนด์ของเราจะถูกจดจำได้แบบโอ้โห แม่นยำแล้วก็ลึกซึ้งกว่าเยอะเลย พูดง่ายๆก็คือการไม่มีจุดยืนมันก็ไม่ต่างอะไรกับการไม่มีตัวตนนั่นแหละครับ แล้วลองคิดดูสิครับว่าในตลาดที่แข่งกันดุเดือดขนาดนี้ การไม่มีตัวตนเนี่ยมันอันตรายขนาดไหน แล้วไอ้จุดยืนที่ว่าคมคมชัดๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงลองนึกภาพตามนะครับ อย่างเช่น แบรนด์ที่เข้าใจคนทำงานมากที่สุด หรืออาหารเพื่อสุขภาพที่กินง่ายที่สุด หรืออาจจะเป็นบริการ support ด้านเทคโนโลยีที่ไว้ใจได้ที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ เห็นไหมครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันชัดเจนมาก แล้วมันก็จี้ไปที่จุดคุณค่าที่ลูกค้ากลุ่มนั้นๆเขามองหาอยู่พอดีเลย เอาละพอเราพอจะเห็นภาพแล้วว่าเราอยากจะเลือกยืนตรงไหน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการหันกลับมามองที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดครับ นั่นก็คือลูกค้าของเรานั่นเอง ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าจุดยืนที่มันทรงพลังจริงๆเนี่ยมันต้องเกิดมาจากความเข้าใจลูกค้า หรือที่เราเรียกกันว่า customer insight ไม่ใช่มาจากความชอบส่วนตัวของเจ้าของแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยต้องเริ่มจากการฟังครับ ไม่ใช่การเดา คำถามคือแล้วเราจะไปหา insight พวกนี้มาจากไหนล่ะ อ่ะ นี่คือวิธีง่าย ๆ เลยนะ ที่เอาไปทำตามได้จริงเลย 1. ลองไปคุยกับลูกค้าจริง ๆ สัก 50 คนครับ แล้วถามคำถามสำคัญเลยนะทำไมถึงเลือกเรา 2. กลับไปนั่งอ่านรีวิว อ่านคอมเมนต์ต่างๆ แล้วลองหาดูว่ามีคำไหนที่ลูกค้าใช้พูดถึงเราบ่อยๆ และ 3. สรุปคีย์เวิร์ดเหล่านั้นออกมา โดยเฉพาะคำที่มันสะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ของลูกค้า เราจะเห็นเลยว่าภาษาที่ลูกค้าใช้เนี่ยมันเอามาแปลเป็นจุดยืนของแบรนด์ได้แบบตรงๆเลย สมมุติลูกค้าบอกว่าใช้ของแบรนด์นี้แล้วรู้สึกสบายใจจัง จุดยืนของเราก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่ให้ความมั่นใจที่สุดได้เลยนะ หรือถ้าเขาบอกว่า โอ้ยมันใช้ง่ายมาก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย จุดยืนของเราก็อาจจะเป็น solution ที่ไม่ต้องพยายาม เห็นภาพไหมครับ โอเค ตอนนี้เรามีจุดยืนที่มาจากลูกค้าแล้ว มาถึงสเต็ปสุดท้ายกันครับ นั่นก็คือการสื่อสารมันออกไป แต่ที่สำคัญกว่าคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็คงเส้นคงวาด้วย เพราะว่าต่อให้เรามีจุดยืนที่ดีเลิศแค่ไหนก็ตามนะครับ มันจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเราไม่สื่อสารมันออกไปอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่าการคิดจุดยืนเนี่ยมันเพิ่งมาได้ครึ่งทางเองนะ แต่งานที่แท้จริงคือการตอกย้ำจุดยืนนั้นซ้ำๆในทุกๆ อย่างที่เราทำ แล้วจะทำยังไงให้มันคงเส้นคงวาล่ะ กุญแจสำคัญเลยนะครับ คือการคุมให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี เสียง โลโก้ สไตล์การเขียนในทุกๆ แพลตฟอร์ม ต้องมีเรื่องราวหลักๆ ของแบรนด์ที่ตอบคำถามว่าทำไมเราถึงมีอยู่ และที่สำคัญทุกโพสต์ ทุกคอนเทนต์ที่เราปล่อยออกไป ต้องสะท้อนคุณค่าเดียวกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความอบอุ่น ความจริงใจ หรือความเป็นมืออาชีพก็ตาม มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ เขาบอกว่าแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่เกิดจากการพูดเรื่องเดิมๆนี่แหละ แต่พูดด้วยพลังที่มากขึ้นในทุกๆวัน ดังนั้นความสม่ำเสมอเนี่ยมันไม่ใช่การย้ำคิดย้ำทำที่น่าเบื่อนะครับ แต่มันคือการสร้างความแข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความไว้วางใจ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วคุณค่าที่แท้จริงของการวางตำแหน่งแบรนด์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วนะครับ การวางตำแหน่งแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์การตลาดแบบแข็งๆทื่อๆนะ แต่มันคือศิลปะเลยครับ ศิลปะของการทำความเข้าใจจิตใจของลูกค้า แล้วนำแบรนด์ของเราไปวางไว้ในจุดที่มันมีคุณค่ากับเขาจริง ๆ มันคือการบริการด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากๆ และสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่สวยงามที่สุดที่ตามมาก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้ารู้สึกได้ว่า แบรนด์นี้เข้าใจเราจัง พวกเขาก็จะเลือกเราเองเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตะโกนบอกให้เขาซื้อเลย การตัดสินใจมันจะกลายเป็นเรื่องที่ธรรมชาติและง่ายดายมากๆสำหรับเขา สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปคิดต่อนะครับว่า ตอนนี้ลูกค้ารู้สึกแล้วหรือยังว่าแบรนด์ของเราเข้าใจพวกเขาจริง ๆ